ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยครับ คลิปนี้ป้าอยู่ตี้ไฮ่ครับ วันนี้มาปลูกต้นยางพารา ยางพาราของป้านะครับ นี่เจ้าของอยู่ปุ้นนะครับ แม่เลี้ยงนะครับ แหม 6 ปี๋ เป๋นเทอมน้อยเนาะ เนี่ย เป๋นเทอมน้อยนะครับ นี่ กิ่งน้อยนะครับ <laughs> แต่น้อยก็คงจะมูนขึ้นละ ต๋อนนี้ห้างอยู่บนนะ ควันไฟเริ่มแล้วเนอะครับเนอะ แรงๆ ละ บ้านเฮาครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ ตี้ปลูกนี่เป๋นก้ายาง 251 นะครับ ก้ายางเฮาน้อยๆ นะครับ แต่น้อยก็คงใหญ่ละ ส่วนตังหลายนะ เปิ้นก็ได้กรีดแล้วนะครับ นี่แหม 6 ปี๋ <laughs> ครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ แต่ก่อนเปิ้นเยียะไฮ่ข้าวโพดนะครับ ตังนี้นะ เดี๋ยวนี้บ่ไหวละ ปลูกต้นยางพาราทิ้งไว้ดีกว่านะครับ อย่างดีก็เป๋นต้นไม้น้อย เดี๋ยว 6 ปี๋มาผ่อกั๋นครับ จะต้นใหญ่สักบ่าเหือนะครับ <laughs> ปลูกต้นยางพารานะครับ ก็ขุดหลุมกว้างประมาณ 50 คูณ 50 นะครับ ลึก 50 นี่ครับ เราเวลาปลูกไปก็บ่ดีหื้อดินถมต๋าตังนี้นะครับเนอะ นี่ครับ หื้อละต๋าขึ้นมาจากปื้นดินนะครับ ส่วนนี้เป๋นดอยกิ่งจี้นะครับ เฮาก็เยียะคันถั่ว เป๋นตางเตียวนะครับ เยียะคันถั่วไปเป๋นแนวไปเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป๋นบรรยากาศตังบนนะครับ นี่หลุมเทิมอยู่ลุ่มปุ้นนะครับ คือของ 11 ไร่นะครับ ตังนี้ ปลูกประมาณ 800 ต้นครับ ใจ๊รถไถขนตวยนะครับ ขนก้ายาง ต๋อนนี้ควันไฟขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวไปตวยผ่อว่าเปิ้นเยียะหยังกิ๋นน้อ แม่เลี้ยงเปิ้นนะครับ บรรยากาศอยู่ห้างนะครับ ป้าต้าแม่เลี้ยงเปิ้นเยียะหยังกิ๋นนะครับ ก่ำลังซอยแยกๆๆ กั๋นเอาไปผ่อนะครับ ซอย ว่าวันนี้มีรายก๋านซาจิ๊นนะครับ
ลาบ ลาบ
นะครับ มีจิ๊นสดๆ ของเฮานะครับ ก็กิโลนี่
2 โล
นะครับ 2 โลนะครับ จิ๊น นี่สิงก็มีนะครับ สิงก็ต๋ามมาละ นะครับ จิ๊น โอ้โห จิ๊นสดๆ นะครับ
กระดูก
นี่เขยนะครับ เขยก็จะเอารถไปลากไม้นะครับ โฟร์วีลของเฮาไทเกอร์นะครับ 4x4 เขาจะลากไม้นะครับ ส่วนไม้นี่ก็จะเป๋นตอไม้อันลิ้นจี่นะครับ เขาจะเอาไปลากไปเผาถ่าน ทำก๋านมัดเจือกนะครับ เฮ้ย เอาไป คือของ โอ้ สบายมากครับ เน็ตกว่ารถไถ ไป อุ่นละ ไป ลากไปพูดแล้วครับ <laughs> ก็จะเป็นอาหารการกินนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ มาขนัดนะครับ มาขนัดมาไอ้สับปะรดเขา นะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับเพราะมีหลายกษัตริย์นะครับ นี่ เรานอกก็มีครับ แม่เลี้ยงมันกำลังลาบชิ้นอยู่นะครับ เอาแบบอุ้ยจุงหลานอยู่ ลาบแบบอุ้ยจุงหลานนะครับ ลาบอุ้ยจุงหลานกับพูดพ่องบ่พูดพ่อง
มือสมัครเล่น
มือสมัครเล่นนะครับร้องพอนะครับ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโอ้ยาดบอย่างดีนะครับ ดองกระดูกเสียก็คือพ่องนะครับ เดี๋ยวลองพอ มือตัดมือสังหารเนาะครับ ทุกคนกันนะครับ ก็ได้มาครบองค์ประชุมกันแล้วนะครับ เริ่มจะครบองค์ประชุมแล้วกัน <laughs> นี่เลย นะครับ ทุกคนมาพร้อมเอาห่างตองมาแล้วครับนี่เอาห่างตองมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำการผสมนะครับ ผสมไอ้เราโหคือพ่อง นี่ครับนี่เสียนเปิดนะครับ เสียนผสม
ใส่ไปได้จ้ะ
ปลักนะครับนี่เราก็ทำการผสมนะครับนี่แบ่งเราออก คนกึ่งนี่เสียน
ใช่อันนั้นนะเอาไปเข้าสวน
เดี๋ยวคนผสมนี่เอาสักโบกกันนะโบกใหญ่ๆ
น้อยเขาจะฮักกันไหมกัน
<laughs> นี่ครับ นี่
ก็ผสมแดง
โอ้น้ำมันเบนซิน <laughs> แข็งคือหน่อย
ถ้าจิ้มพอกันเนาะ
เดี๋ยวมือผสมเหมือนจิ้มพอกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นแย่เนาะ <laughs> อะไรเลย นี่ครับ คนผสมจิ้มให้ก่อนครับ
เอาจานปิดอีก
เลยขึ้นร้อย
ยก
กี่เก้าผม
ยาวกันเนาะ
อ๋อยกพอก่อนนะครับ เป็นจะได้ของรสชาติหวานจบ
รสชาติมาก แก
แก้แอวแก้แอวแก้คอนะครับ <laughs> ในลาบจีนเขาก็จะปุ่นประมาณเที่ยงคืนเมื่อได้กินนะครับกำลังลาบได้น้อยอยู่
เอาละ
ลาบเอาหมอกอุ้ยจุงหลาน เอาหมอกอุ้ยจุงหลานเพราะเขาเก็บมาตอนนี้นะครับเอามาต้มกันได้น้อยเนาะพอได้กินเนาะโลเก็บเอาตำปลายยางมือเนี่ยนะครับ เห็ดถอบนะครับ ได้แต่ได้แม่กิโลเนาะเอามาต้มแบ่งกินกันนี่นะครับ ยางยังบ่ใหญ่เดี๋ยวเห็ดถอบปอกแล้ว
ให้เรา เก็บที่เจ้า
นะครับ คือยางกำลังปลูกนะครับเห็ดถอบปอกล้อแล้วครับ
เจ้าเก็บได้เลย
แน่นะโอ้นี่เปิดไปเก็บเห็ดถอบนะอาจารย์เก็บเห็ดถอบมาพอนี่ครับก็แก่นใบแก่นเงานะครับ เก็บที่สวนยางนะครับยางกำลังใหญ่ปั๊บตีให้น้อยนะครับพอดีรถไถจอดนี่พอดีฉวยโอกาส ปรับตีปรับตางกันเหี่ยน้อยครับ ปลาที่เราได้ปรุงเรียบร้อยนะครับ แดงจึ่งขึ่ง
นอนอย่างเงี้ยผมมาลัก
กับบรรยากาศอยู่ไฮ่นะครับ <laughs> ยามแลงๆ เดือดนักหน้อยครับ
นี่จากพริกก็จากเกียก็
คั่วให้เนอะ
เอาเลือดคั่วด้วย
ตักใส่เลย เอาเลือดคั่วด้วย
ตักใส่ให้น้ำ
ทำการคั่วนะครับ ตักใส่ครับ ปาก
หลาย
ๆ หลายๆ หน่อย
หลายๆ หน่อยก็ได้ครับ
คน
นี่ นี่ก็ไปช่วยคั่วกัน
สามคนสี่คนกัน
คั่วหนึ่ง
บ่นี่คั่ว นี่กับคั่วละ
ใส่น้ำ
ก็
คั่วแล้วครับนี่
ก็ละ
เอาละ เอาละ นี่ลาบแล้วนะครับ บรรยากาศ โอ้ คั่วลาบให้น้อยเนาะ นี่ครับ กินจูไอ้ไฮ่จูป่าก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มาไก๋หน่อยครับ อันนี้มาบ้านห้วยลุกจากบ้านห้วยปุ๊กมาครับ มาไก๋หน่อยนะครับ นี่ก็แหมวงหนึ่งนะครับ นี่ สุกเรียบร้อยนะครับ อ๋อ น้ำตุลานตุลานหน่อย หยิบหม้อครับ ของเดียวก็ปิ้งไส้เพี้ยนะครับ คือของผมเอาก๊อกครับ โอ้ ทุกอย่างพร้อม ครับ คนใดมักลาบคั่ว มักสุกก็กินลาบคั่วครับ มักดิบกินลาบดิบ ผักกับของเขา ยาดองครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนยามแลงๆ ของเฮานะครับ นะครับ บ้านนอกคอกนาก็จะประมาณนี้นะครับเนอะ
คือลูก ลูกแล้วลูกตายไปก็เป็นหลานก็ได้
เปลี่ยนต้องเป็นจื่อพี่ลุ้นนะ แต่ว่าผมใค่ได้หื้อลูกกำเดียวได้ก็บ่ได้กัน
เออ ครับผม หาตามลำดับก่อน ก็ว่ากันไป ผัวตายเมียตายแม่ตายก็ว่ากันไปครับ ตามลำดับ หรือลูกตายไปแล้วมีหลานก็ ลูกตายไปแล้วมีหลานก็ไปตกหลาน
นะครับ ปะกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเนอะ นะครับ บรรยากาศบ้านนอกของเฮาประมาณนี้นะครับ
ผมว่าเขาหาเสียงเอาจุเอาคะแนนเขาเลย
บรรยากาศ แล้วการแล้วงานบ้านเฮานะครับ นี่ก็เมาเล็กน้อย ขึ้นตะพังบ่ไหวอยู่ ขึ้นตะพังบ่ได้ เจ้าของสวนนี่แม่เลี้ยงนะครับ แหม 6 ปี๋เฮาจะมากรีดยาง
ได้อึ่ง
อย่าอึ่ง
เปิดไฟอีกอ่ะ